ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนเนาะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้โชคพารวยก็พามาตามแนวทางฮานอยปู่ดำเนาะครับผมก็ได้มาเป็นมือที่สองเนาะครับผม ก็ มีตัวดีตัวเด็ดตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเบิ่งว่า FC มักตัวใด ก็ลองจับเบิ่งเนาะครับผม ครับผมถ้า FC คนใดเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับผม อาจจะมืดแน่เด้อครับเด้อมื้อนี้ ขอว่างกับพื้นเนาะครับผม วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายนนะครับผม 2564 ฮานอยปู่ดำแสงสิรินะครับผม วิ่งนะครับวิ่ง 7 6 5 นะครับผม แล้วก็เลข 2 โตนะครับผม 6 5 7 5 7 6อ๋ออ่านผิดก็ขอโทษขออภัย FC นะครับเด้อ แล้ว 6 5 6 นะครับ 5 6 5 7 7 6 5 9 7 9 1 5 1 6 1 9นะครับผม เลข3ตัวนะครับผมก็มี 6 5 1 5 1 6 9 5 1 7 9 5นะครับผมสำหรับ ฮานอยปู่ดำนะครับผมก็ลอง พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้า FC คนใดชอบก็ซื้อนะครับผมค่อยซื้อถ้าบ่ ชอบค่อยผ่านนะครับผมช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้เอาแนวทางฮานอยปู่ดำแสงสิริมาฝากให้กับ FC นะครับผม มื้อนี้นะครับผมก็เป็นมือที่สองนะครับผมก็ได้เอามาฝากให้กับ FC นะครับผมหลังจาก ปู่ดำ ห่างหายไปโดนนะครับผมบาทก็เลยได้ มาเป็นมือที่สองนะครับผมหลังจากปู่ดำ เพิ่นขอพักนะครับหรือมีภารกิจทางวัดนะครับผมก็ บัดนี้ก็ได้แนวทางมาฝากให้กับ FC แบบต่อเนื่องนะครับผมขอมา เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกฐินอีหยังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมบัดนี้ก็สิได้ ขอแนวทางมาฝากให้กับ FC แบบต่อเนื่องนะครับผม มื้อนี้นะครับผม ก็หลังจาก ที่ว่า รักษาตัวมานะครับผมก็ได้มา หาอยู่หากิน ขุดกีโปมนะครับเด้อ มื้อนี้หาขุดกีโปมนะครับผมหา ขุดกีโปมไปทอดกินนะครับผมพอดีว่าก็ เป็น อาหารนะครับผม อาหารพื้นบ้านนะครับผม อาจจะภาษาอีสานเขาก็เอิ้นจิโปมเนาะครับผม แต่ภาษาไทยโชคก็บ่ฮู้เนาะครับผมว่าเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด <laughs> ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านนอกนะครับผม แถวบ้านนอกแถวบ้านของเฮานะครับผม ก็เบิ่งบรรยากาศแล้วนะครับผม ก็เลยมื้อนี้เนาะครับผมได้แนวทางมาก็เลยฝากให้กับ FC นะครับผม ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม ดีขึ้นแล้วนะครับผม หลังจากกินยานะครับผม กินยาพาราแล้วก็ยาแก้อักเสบนะครับผม ก็ถือว่าเมื่อวานนี้ก็ถึงประมาทเจ้าของนำเนาะครับผม ถือว่าย้านก็นึกว่ามันลงมาแล้วบ่เป็นหยังเนาะครับผม แต่ก็เจ็บจนได้ครับผม คือตกมาก็ ตกลงมาก็เจ็บครับผม <laughs> เจ็บเติบอยู่ครับ จนนั่งจุกพักหนึ่งครับ จนผู้เฒ่าผู้ใหญ่ได้มาคั่นเอาเนาะครับผม ก็ถือว่าเจ้าของก็ประมาทเองเนาะครับผม ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โชคนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผม มื้อนี้ขอให้เข้าถึงสองสำนักนะครับผม ถึงของพ่อลึกลับกับของปู่ดำแสงสิรินะครับผม ก็ขอฝากไว้นำในเด้อครับเด้อ ช่วงนี้นะครับผม ถ้าเสร็จภารกิจอีหยังเรียบร้อยแล้ว ก็สิได้โทรบอกกล้าเนาะครับผม ว่าให้กล้าลงมาฮับ เพราะว่าสิได้คุยกับทางพ่อเนาะครับผม ทางพ่อกับแม่ว่าสิได้ลงไปซอยน้องเนาะครับผม ซอยน้องเฮ็ดทางวัดทางวาให้มันได้ไอ้นั่นจักหน่อยนะครับผม เบาแบ่งภาระกับน้องมาจักหน่อย พอสิได้ไปสู่งานต่อไปอีกเนาะครับผม ก็ขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะครับผม ก็ขอบคุณอีหลีครับผม บัดนี้ก็สิได้ขอโตเนาะครับผม ขอโตไปหาขุดจิโปมก่อนสิเที่ยงเนาะครับผม เที่ยงก็สิได้ทอดกิน หรือเอาไปป่นเนาะครับผม ก็มาเด้อครับเด้อทุกคนเนาะครับผม ทุกคนทุกนี่ก็มากินขั่วจิโปมนำกันครับผม อาหารพื้นบ้านเนาะครับผม ครับผม นี่ก็เลยได้เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับผม มักตัวใดก็ลองจับเบิ่งเนาะครับ ครับผม โชคก็สิได้ขอตัวเนาะครับผม ก็ออกไปหากินก่อน ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม โชคพารวยกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ